อะไรนะคะเอาลุงเปียจูเลยบอกบอกบอกอาชีพเอาให้เลยค่ะอาชีพอะไรอ่ะอะไรคะเอาไปเอาจูเลยทำไมอยากเอาจุป่อล่อานนี้บอกว่าเปี้ยวไม่ใช่ลือกเปียวเปียวจ้าเอาเปียจูเลยพี่ป๋อโอ้โหพี่ป๋อไปแล้ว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  ไหนพี่ป้อนนุ่ไหนไหนนุ่นเปี้ยวไม,ไม่มีเลยอันนี้ไม่ได้ไตู้นุ่นหรือเปล่าอยู่ตู้นุ่นหรือเปล่าไปไปดูในครัวปะป๊ป๊ไปดูในครัปปปปปวปะเอากับเขาไหมนะเอาไหมน้องเปี้ยวไหมอยู่แล้ว พีโป้ี่โเนี่ลไม่มีนเปรี Arizona> ้ยวเลยหนูน uh, ั่นแหละเรียเอาไหมไม่เคยไม่เคยโอ้ไม่มีเลยอยู่กับที่ไหนนี่เอาเอาเดียวไมโนลูกอมลูกอมลูกอมโน กูไหมอั้อบเล้ทบลอ่มีาุณมีนี่ะนี่เนี่ยชเลี้ยเรูอ่ะเอาเาไปเอาให้จะแ่นด้วยนูืออนูถือไปให้จะแ่นด้วยโอเคค่ะถือไม่ให้จะแฉนด้วยนะ